สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายนอสตราดามุสในปี สองพันยี่สิบห้า ภัยธรรมชาติครอบงำทั่วโลก นอกจากการทำนายเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองและสงครามโลกครั้งที่สามแล้ว คำทำนายของนอสตราดามุสในปี สองพันยี่สิบห้า ยังเน้นไปที่ปัญหาที่มนุษยชาตินั้นกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตามคำทำนายของนอสตราดามุส ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อน จะยังคงส่งผลกระทบต่อโลกของเราอย่างต่อเนื่อง ผลที่ตามมาคือ พายุและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อมนุษยชาติและสังคม โดยหนึ่งในผลกระทบที่สำคัญคือปัญหาด้านเศรษฐกิจตามคำทำนายของนอสตราดามุส ภาวะเศรษฐกิจถดถอยใหญ่ในระดับโลกจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอาจจะนำไปสู่การขาดแคลนทรัพยากรโดยเฉพาะอาหาร ปีเกิดที่ต้องระวังตัว เปิดดวงอาถรรพ์เบญจเพสผู้นำไทย ปีเกิดลงท้าย สองเลขนี้ต้องระวังตัว นายกรัฐมนตรีตอนนี้บอกเลยว่าเจอทั้งศึกนอกศึกในจริงๆ เปิดดวงวันนี้ โดยโหนรัตนโกสินทร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โหนรัตนโกสินทร์ระบุว่า อาถรรพ์เบญจเพสผู้นำไทย ก้าวย่างสู่ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์ไว้เมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะเกิดสึนามิทางการเมือง เพราะความวิปริตของดวงดาวบวกกับดวงของผู้นำที่ติดอาถรรพ์เบญจเพสวงเล็บปีเกิดพศ พศเกิดนั้นลงท้ายด้วย เก้า หรือ สาม วันนี้ทั้งศึกนอกศึกในเรื่องกัมพูชาคลิปเสียงปรับครม. เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ และอีกมากมายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต อาทิตย์หน้าเริ่มเทศกาลดาววิปริต ประเดิมดาวพุธ วงเล็บสี่ ภัยธรรมชาติ สึนามิเศรษฐกิจกำลังมา นักธุรกิจต้องหนีตายก่อน สินค้าลดล้างสต็อกเพียบ ค่าครองชีพทะลุเพดาน ใครเงินไม่ถึงอย่าเพิ่งลาออกจากงาน ความคืบหน้า อาจารย์โอเล่เตือน มหาภัยพิบัติครั้งใหญ่ ไทยสิ้นปีมีข่าวดีการเปลี่ยนแปลง จากการสนทนาล่าสุดกับอาจารย์โอเล่ทางช่องทองเจือได้มีการเปิดเผยข้อมูลอันน่าตื่นตะลึงที่เชื่อมโยงทั้งคำพยากรณ์ภัยพิบัติระดับโลกอุปกรณ์ลี้ลับและอารยธรรมโบราณที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ที่เรานั้นเคยรับรู้ คำพยากรณ์ภัยพิบัติและข่าวดีปลายปีอาจารย์โอเล่ทำนายถึงภัยพิบัติครั้งใหญ่ หากภูเขาไฟฟูจิในญี่ปุ่นตื่นขึ้นหรือ ร่องนันไคระอุขึ้น จะก่อให้เกิดมหันตภัยร้ายแรงแนวรอยร้าวของโลกในแถบแปซิฟิกจะมีการสั่นสะเทือนอย่างมหาศาลซึ่งอ่าวไทยอาจจะได้รับผลกระทบรวมถึงไต้หวันและฟิลิปปินส์ ภัยพิบัติทางธรรมชาติเหล่านี้อาจจะเกิดการกวาดล้างครั้งใหญ่ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าโดยเฉพาะร่องซุนดาในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างไรก็ตามอาจารย์โอเล่เชื่อมั่นในพระสยามเทวาธิราชที่จะปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้รอดพ้นจากภัยสงครามและภัยพิบัติ และยังทำนายถึงข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้ซึ่งอาจจะเป็นการค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โหรฟองสนานจมรจันทร์โหรชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆโดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้นจึงต้องจับตาคดีความใหญ่การต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆซึ่งจะเข้มขึ้นอีกระดับทั้งนี้ดวงชะตาผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผัน อันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไป ซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่รอบแรกจะอยู่ช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหาร ขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลกลุ่มเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้งรวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์ หมูท้าราชสีห์ ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีตเช่นการลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งเมื่อหนึ่งพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาล หรือเหตุการณ์เมษาวาย นายทหารจปรเจ็ด ก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติลสุรานนท์ นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเป็นต้น ส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้าราชสีห์ตัวใดรบต้องคอยดู หมอลักษณ์ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผวาน้ำท่วมใหญ่ อุบัติเหตุนกเหล็ก จุดช็อกการเมือง จากวิดีโอจากไทยรัฐทอล์กมีการทำนายเกี่ยวกับภัยพิบัติและเรื่องที่ต้องระวังดังนี้ เหตุการณ์ในอนาคตอันใกล้ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงครามและโรคระบาด จะเกิดสิ่งที่น่ากลัวสองอย่างคือสงครามและโรคระบาดบางชนิดที่ไม่ใช่โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นจากโรคจากเชื้อไวรัส ภัยธรรมชาติทั่วโลกจะเกิดความแปรปรวนทั่วโลก เช่น ภัยทางธรรมชาติและอุณหภูมิที่แปรปรวน นอกจากนี้ ดาวอังคารโคจรไม่ปกติ อาจจะทำให้มีเหตุการณ์น่ากังวล เช่น สงคราม เครื่องบินตก ไฟไหม้ใหญ่ หรือภัยจากลมและน้ำ เหตุการณ์ภัยพิบัติในอนาคตระยะยาว ภัยพิบัติร้ายแรงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีความเห็นตรงกันว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะมีเรื่องที่น่ากลัวและน่าตกใจเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของน้ำท่วม ระดับและความรุนแรงของน้ำท่วม น้ำจะท่วมสูงเท่าหน้าตักของพระใหญ่ วัดปากน้ำ ซึ่งสูงประมาณตึกสี่ชั้น และจะท่วมนานราวหกเดือนถึงหนึ่งปี เนื่องจากกรุงเทพเป็นแอ่งกระทะ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือ หมอลักษณ์แนะนำให้หาข้อมูลทางธรณีวิทยาและภูมิศาสตร์ และวางแผนหาบ้านหลังที่สอง ที่อยู่ในจังหวัดอื่น เช่นชัยภูมิหรือโคราช